สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเมะทุกคน วันนี้ Nicku อนิเมะจะมาเล่าเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้ว ก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลย เล่มที่สิบสี่ บทที่สาม พาร์ทที่สาม การหนีตาย โทนีออสไม่สามารถทนไหวอีกต่อไป โทนีออสกระอักเลือดออกมาและหมอบลงอยู่ตรงนั้น เขาพยายามจะยืนขึ้นแต่ขาของเขาไม่ยอมทำตามคำสั่ง การระเบิดออกมาของพลังเมื่อกี้ทำให้ความฮึกเหิมในใจของโทนีออสได้หายไปหมด เป็นไปได้ยังไงจะแข็งแกร่งขนาดนี้ โอ้โห ตัดสินผู้คนจากรูปลักษณ์ภายนอก แกน่ะเย่อหยิ่งและภูมิใจในพลังของตัวเองมากเกินไป การจ้างเจ้าเป็นผู้คุ้มกันน่ะไม่ได้แปลว่าเจ้าจะต้องแข็งแกร่งหรอก หรือเจ้าเข้าใจผิดคิดว่าตัวเองนั้นแข็งแกร่งแล้วไงฮะ ข้าบอกแล้วไงว่าให้เจ้าแข็งแกร่งและอย่าดูถูกคนอื่น แม้ว่าเจ้าจะไม่พึ่งพาความสามารถ เจ้าก็จะสามารถแข็งแกร่งขึ้นได้ด้วยการฝึกฝนเช่นเดียวกับข้านี่แหละ ดัมราด้าพูดขึ้นมาพร้อมกับหมุนตัวเตะกลับหลังไปที่ศีรษะของใครคนหนึ่ง มีคนที่เล็งโจมตีดัมดาร่าจากด้านหลัง แล้วคนผู้นั้นก็ยังไม่ทันได้ตอบโต้กับลูกเตะของดัมราด้าแล้วก็ถูกฆ่าไปในทันที เขาถูกเตะจนกระโหลกศีรษะแตกและตายไปในทันที อาริออสถูกฆ่าตายในทันทีเขาคือหนึ่งในผู้แข็งแกร่งที่ถูกยูกิเลือกไว้ อาริออสนั้นเป็นผู้ที่มี unique skill Killer นักฆ่า ซึ่งเป็นพลังที่สามารถทำให้เคลื่อนไหวได้อย่างไร้เสียง และยังมีการปกปิดตัวตนอีก ทำให้เหมาะสำหรับการลอบสังหาร และยังมีความสามารถพิเศษในการที่จะปลิดชีพอีก และความแข็งแกร่งของเขาก็ยังสามารถเทียบได้กับลำดับที่ สี่สิบสี่ ของ Imperial Guardian การต่อสู้แบบตัวต่อตัวนั้นคือสิ่งที่จะทำให้อาริออสแสดงพลังออกมาได้อย่างแท้จริง แต่มันกลับถูกดัมราด้าจัดการลงอย่างง่ายดาย มันเป็นไปไม่ได้ที่จะมามัวหวังพึ่ง skill แต่ต้องเป็นร่างกายและจิตวิญญาณของตัวเองต่างหากที่จะสามารถพึ่งพิงได้ในช่วงเวลาที่เป็นวิกฤตเช่นนี้ ถ้าถามข้าแล้วก็คนอย่างเจ้ามันไร้ประโยชน์ คำพูดของดัมราด้านั้นช่างเฉียบคม คนที่ไม่เคยได้รับการฝึกทักษะการต่อสู้นั้นก็เหมือนถูกเย้ยหยันแล้วก็โกรธขึ้นมาในทันที เมื่อได้ยินสิ่งที่ดัมราด้าพูด เขาพูดสิ่งนั้นราวกับสั่งสอนด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา และมันก็ทำให้มีความโกรธขึ้นมาในใจ สีหน้าของผู้คนทั้งหมดเปลี่ยนไปกระทันหัน และพวกเขาก็ปล่อยจิตสังหารต่อดัมราด้า ในระหว่างนั้นยูกิก็ยังคงวิเคราะห์สถานการณ์อย่างเยือกเย็น และจากนั้นจึงได้ข้อสรุปแน่ใจได้แล้วล่ะดัมราด้าไม่ได้ทรยศและก็ไม่ได้ถูกครอบงำด้วยใครบางคนด้วยอาริออสที่เป็นผู้คุ้มกันที่ใกล้ชิดนั้นอาจจะเป็นคนของจักรพรรดิและที่ไม่มอบความตายให้กับโทนิออสอย่างอาริออสนั้นก็เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วกล่าวคือดัมราด้านั้นยังมีอิสระในจิตสำนึกของตัวเองอยู่เพียงแต่ไม่สามารถที่จะมีเจตนาทำอันตรายต่อผู้ที่ครองรัฐนี้น่าจะเป็นอย่างนั้นการที่จะสามารถครอบงำจิตใจคนอย่างดัมราด้าได้นั้นแสดงว่าพลังนั้นจะต้องเป็นพลังที่ทรงอำนาจเป็นอย่างมากแต่ถึงกระนั้นดัมราด้าก็ยังพยายามที่จะส่งสัญญาณและถ่ายทอดถึงสถานภาพของตัวเองให้ยูกิได้รับรู้บนพื้นฐานของการตัดสินใจนี้ยูกินั้นก็ได้รับคำตอบที่ดีที่สุดแล้วเฮ้ทุกคนเตรียมรับมือและเริ่มอพยพเดี๋ยวนี้พวกนายจะได้รับคำสั่งทั้งหมดจากคาการิอีกทีแล้วพวกเราค่อยนัดรวมตัวกองพลผสมอีกครั้งบอสทำไมถึงต้องหนีล่ะทำไมเราไม่จัดการไอ้เจ้าคนทรยศนั่นไม่ข้อเสนอนั้นของอาเรียถูกปฏิเสธจากยูกิอย่างเฉยเมยเขายิ้มอย่างปกติทุกครั้งจากนั้นมองไปที่ทุกคนรอบๆด้วยท่าทีที่จริงจังจุดประสงค์ที่แท้จริงของดัมราด้านั้นคือการซื้อเวลาและนั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมเขาถึงจงใจใช้เวลานานมากและนั่นก็เพราะเขาได้รับคำสั่งให้ทำเช่นนี้ได้รับคำสั่งคำสั่งอะไรคาการิเอ่ยถามยูกินั้นจึงพยักหน้าเพื่อยืนยันใช่แล้วละดัมราด้าไม่ได้หักหลังพวกเราแต่เขาก็ถูกใครบางคนหลอกลวงเช่นกันและชายคนนั้นก็ตั้งใจที่จะฆ่าพวกเราทั้งหมดที่นี่เหล่าฝูงชนตอบสนองต่อคำพูดของยูกิและมันก็สามารถส่งผลกระทบที่ทำให้ผู้คนเหล่านั้นกลับมามีการตัดสินใจอย่างเยือกเย็นเรียกได้ว่าสิ่งที่ยูกิทำนั้นบรรลุผลแล้วและทำให้สามารถระงับจิตสังหารที่มีต่อดัมราด้าได้ทุกคนตั้งใจและเพ่งมองไปที่คาการิการตัดสินใจของคาการินั้นก็เหมือนกับการตัดสินใจของยูกิสัญชาตญาณที่มีต่อภัยอันตรายนั้นก็ดังขึ้นเรื่อยๆราวกับเสียงของระฆังทันใดนั้นคาการิก็เข้าใจว่าพวกเขาทั้งหมดตกอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นวิกฤตแล้วและเมื่อยูกิออกคำสั่งเธอเธอก็เข้าใจได้ในทันทีว่าจะต้องทำอะไรสถานการณ์ฉุกเฉินและในตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาขัดคำสั่งของท่านยูกิคาการินั้นลงมือทันทียอมแพ้ที่นี่ก่อนแล้วมุ่งหน้าไปยังค่ายของกองพลผสมและแล้วท่านยูกิล่ะคะไม่ต้องสนใจผมหรอกผมคิดว่าดัมราด้าน่ะไม่น่าจะปล่อยให้เราหนีไปได้ง่ายๆฉะนั้นผมคงต้องเป็นศัตรูกับเขาไปได้แล้วยูกิหันหลังกลับอย่างเต็มตัวและเตรียมรับมือกับดัมราด้าไป เข้าใจแล้วค่ะทุกคนตระหนักได้ทันทีว่าพวกเขาควรจะทำอะไรไม่ว่าดัมราด้าจะทรยศหรือไม่ก็ตามสิ่งนั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญอีกต่อไปแล้วเมื่อมองไปที่ด้านหลังของยูกิทุกคนก็ตระหนักได้ด้วยความแข็งแกร่งพวกเขาเข้าใจทันทีว่านี่ไม่ใช่เวลาที่จะมัวมานั่งเถียงกันแต่จะต้องต่อสู้เพื่อที่จะเอาชีวิตรอดอาเรียแบกโทนีออสที่ล้มลงไปแล้วหญิงสาวร่างเล็กแบกชายร่างใหญ่ไว้บนหลังดูเป็นภาพที่ตลกแต่ไม่มีใครหัวเราะกับสิ่งนี้ผู้ใช้เวทฮิลใช้เวทมนต์รักษาโทนีออสจากด้านข้างจากนั้นก็เข้าไปร่วมในแถวหลัง แล้วก็รวมกันเป็นทีม จากนั้นพวกเขาก็แค่หายตัวไปในความมืดในยามค่ำคืน ในรูปแบบที่พวกเขาเคยได้รับการฝึกฝน ไม่กี่นาทีต่อมาในห้องประชุมที่กว้างขวางนั้นก็เหลือเพียงแต่ยูกิและดัมราด้าเท่านั้น มันสายเกินไปแล้วที่จะหนี ท่านมักจะเป็นแสงในนาทีสุดท้ายเสมอนะ ท่านยูกิ ท่านประเมินหน่วยข่าวกรองต่ำเกินไปแล้ว แต่บางทีถ้าท่านดิ้นรน ท่านอาจจะมีทางมีชีวิตรอดก็ได้ ไร้สาระนะ นี่ไม่ใช่การเล่นของเด็กๆนะ แน่นอนอยู่แล้วแหละ ไม่ใช่การเล่นของเด็กๆ ข้าหมายความตามนั้นแหละ การพิชิตโลกอะไรนั่นของท่าน มันก็เหมือนความฝันไม่ใช่เหรอท่านยูกิ อืม แน่นอน นายก็ทำแบบเดียวกันไม่ใช่เหรอไง เมื่อได้ยินดังนั้น ดัมราด้าก็มีรอยยิ้มขึ้นมา ใช่แล้วแหละ นั่นเลย เป็นรอยยิ้มที่มาจากก้นบึ้งของหัวใจ ด้วยความพึงพอใจอย่างแท้จริง ยูกิ คางูระซากะ เป็นเจ้านายที่ดีสำหรับดัมราด้า แม้ว่าใครๆจะบอกว่าเขาไม่สามารถละทิ้งความคิดแบบเด็กๆไปได้ แต่ยูกินั้นก็มีด้านที่มีความสุขุมเยือกเย็นอยู่ และด้วยเหตุนี้เองดัมราด้าจึงเชื่อใจในตัวยูกิ และในตอนนั้นนั่นเองที่เขาเพิ่งสังเกตเห็นว่าตัวเขาเองนั้นถูกครอบงำโดยทัศยะคอนโด ความภักดีของดัมราด้าต่อจักรพรรดิลูโดรานั้นเป็นสิ่งที่มีอยู่จริง แม้ว่าสิ่งนี้จะมีให้กับยูกิด้วยก็ตาม แต่มันก็ไม่ได้มากไปกว่าที่ให้จักรพรรดิลูโดรา ท้ายที่สุดแล้วสิ่งเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบด้วยซ้ำ จักรพรรดิลูโดรานั้นเป็นทั้งหมดของดัมราด้า ในทางกลับกันดัมราด้านั้นยินยอมทำตามทุกอย่าง เพื่อจักรพรรดิลูโดรา การปฏิบัติตามพันธสัญญานั้นคือสิ่งที่ดัมราด้าเดิมพันด้วยชีวิตของเขาเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ดัมราด้านั้นได้อยู่กับจักรพรรดิลูโดรามานานกว่าทัศยะคอนโด ดังนั้นจึงปฏิเสธไม่ได้ว่าดัมราด้านั้นประมาทเกินไป จนไปสรุปว่าคอนโดนั้นจะไม่โจมตีตนเอง จริงๆแล้วดัมราด้านั้นรู้ตัวเองดีว่ากำลังถูกเพ่งมองด้วยความสงสัย เขาจึงระมัดระวังตัวแล้ว แต่ว่าคอนโดนั้นดูเหมือนว่าจะอันตรายกว่าที่ดัมราด้าคิดไว้ หลังจากที่สิ้นสุดกับการจากลากับมีชาแล้ว ความปรารถนาของดัมราด้าก็ได้ถูกกำหนดไว้โดยคอนโด ไม่สามารถเข้าใจได้ว่าเขาใช้วิธีการใด แต่ดัมราด้านั้นไม่สามารถต่อต้านได้ สติและการกระทำของดัมราด้านั้นถูกคอนโดครอบงำโดยสมบูรณ์ เจ้าคอนโด ข้าไม่คิดว่าแกจะสามารถควบคุมได้แม้กระทั่งข้า ทั้งๆที่คำเตือนของยูกินั้นก็ลึกซึ้งอยู่ในใจ ราวกับฝังอยู่ในกระดูก ข้าไม่ได้คาดคิดไว้ว่ามันจะเป็นได้ขนาดนี้ <laughs> ก็ยังคงเป็นตามที่ท่านยูกิคาดไว้สินะ เนื่องจากไม่สามารถที่จะต่อต้านด้วยตัวเองได้ ความหวังเพียงหนึ่งเดียวที่เหลืออยู่ก็คือการพึ่งพายูกิ แต่เรื่องนี้ต้องคอยระแวดระวังสถานการณ์รอบข้างด้วย และในสถานการณ์ที่ดัมดาร่าเป็นอยู่นี้ก็เป็นเรื่องที่ยากมาก ไม่ว่าใครที่เห็นในตอนนี้ก็จะต้องรู้สึกว่าดัมราด้านั้นเป็นผู้ทรยศ และการที่จะเชื่อใจดัมราด้าได้ในสถานการณ์อย่างนี้นั้น ความเชื่อมั่นนั้นจะต้องแข็งแกร่งมาก แม้แต่กระทั่งดัมราด้าเองก็เกือบที่จะยอมแพ้แล้วแต่อย่างไรก็ตามยูกิก็สามารถสังเกตเห็นมัน ดัมราด้ารู้สึกประทับใจกับข้อเท็จจริงนี้ ในขณะที่เขาพูดสิ่งนี้โดยที่ได้รับอนุญาตโดยทัชยะคอนโด ท่านยูกิ ข้าจะแสดงความแข็งแกร่งของลำดับที่สอง ในฐานะของรองผู้บัญชาการหน่วยอัศวินภายใต้สังกัดขององค์พระจักรพรรดิ Imperial Guardian ให้ดูเอง การครอบงำนี้บังคับให้ดัมราด้าจะต้องต่อสู้ และด้วยกรณีที่เป็นอย่างนี้ดัมราด้านั้นจึงพยายามบอกเป็นในๆเพื่อให้ยูกินั้นสามารถรับรู้ข้อมูลได้มากที่สุด และการพยายามบอกกับเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเองนั้น ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ดัมราด้าทำ ตราบใดที่ยูกิสามารถรับรู้ข้อมูลทั้งหมดที่ดัมราด้าให้เขาไปได้ มันก็จะเป็นประโยชน์ในอนาคต ดัมราด้านั้นมั่นใจมาก และตั้งใจที่จะฝากอนาคตทั้งหมดไว้ให้อยู่ในมือของยูกิ เมื่อท่านยูกิได้ฆ่าข้าแล้ว พันธสัญญาของข้ากับจักรพรรดิรูโดราก็จะได้จบลง และท่านยูกิเองก็จะสามารถบรรลุเป้าหมายที่คิดไว้ได้ถูกต้องไหม ช่างน่าเสียดายจริงๆ ที่ข้าไม่มีโอกาสเห็นมันด้วยตัวเอง เจตจำนงของดัมราด้านั้นจะต้องถูกส่งต่อให้ยูกิอย่างแน่นอน และเพื่อที่จะให้ได้ในเจตจำนงนั้น ความทะเยอทะยานของยูกิก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ในการที่จะบรรลุเป้าหมายของดัมราด้า ดัมราด้านั้นไม่ได้คาดหวังสูงจนเกินไป อย่ากังวลไปเลย ยังมีงานอีกมากที่ต้องทำ และผมจะช่วยนายเอง ฮ่าฮ่าฮ่า การพูดจาหน่อมแนมแบบนี้ไม่สามารถทำให้ชนะข้าได้หรอก เป็นความพึงพอใจที่เปี่ยมล้นออกมาจากหัวใจของดัมราด้า แม้จะถูกครอบงำอยู่ แต่ก็ไม่สามารถลบล้างความรู้สึกนี้ของดัมราด้าได้ ดัมราด้าทำตามสิ่งที่เขาพึงพอใจแล้วเกิดอารมณ์นี้ขึ้นมา นักรบกว่า สามสิบ คนที่กระจายไปตามท้องถนนของเมืองหลวง ด้วยคำสั่งของยูกิและคาการิ พวกเขาพยายามตั้งใจที่จะหนีจากเมืองหลวงของจักรวรรดิในตอนกลางคืน และเล็งที่จะกลับมารวมตัวกับกองทัพผสมอีกครั้ง สถานที่ตั้งคือแคมป์ของกองพลผสม ที่อยู่ใกล้กับชายแดนของจักรวรรดิและอยู่ติดกับอาณาจักรดราวากอน เป็นที่ซึ่งอยู่ห่างจากเมืองหลวงของจักรวรรดิไปทางตะวันตกเฉียงใต้ ห้าร้อย กิโลเมตร และระยะทางนี้จะต้องใช้เวลามากกว่า สิบ วัน ถ้าเปรียบกับการเดินทางของพ่อค้า แต่ผู้คนที่สามารถใช้เวทมนต์ระดับสูงได้จะสามารถเคลื่อนที่ไปมาในระหว่างสถานที่ที่กำหนดไว้ได้ทันที โดยการใช้ประตูเคลื่อนย้ายที่ได้ทำการติดตั้งไว้อยู่ทั่วเมืองหลวงของจักรวรรดิ เป็นเหมือนของขวัญที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีเวทมนต์ที่ยอดเยี่ยม อย่างไรก็ตามมันเป็นไปไม่ได้ที่คนหลายร้อยคนจะใช้ประตูเคลื่อนย้ายพร้อมๆกัน และการวาร์ปนั้นปกติจะต้องได้รับการป้องกันที่แน่นหนาในฐานะอุปกรณ์ที่สำคัญ แม้กระทั่งในยามราตรีเช่นนี้ มันก็เป็นเรื่องง่ายที่ฝ่ายศัตรูจะคาดการณ์ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในการต่อสู้นี้ คาการิไม่ลังเลที่จะเลือกใช้เส้นทางที่เธอเคยไป เธอตัดสินใจทันทีว่าแทนที่จะทำให้เกิดเรื่องที่นี่ มันจะเป็นการดีกว่าที่จะมุ่งมั่นกับเจตนารมณ์ของสงครามที่ตั้งไว้ตั้งแต่แรก ทุกคนในกลุ่มนั้นเป็นเหมือนดังยอดมนุษย์ที่มีแรงเกินกว่าปกติทั่วไป และด้วยการวิ่งโดยไม่หยุดเพียงไม่กี่ชั่วโมงพวกเราก็จะถึงที่หมายท่านคาการิท่านยังโอเคหรือเปล่าไม่เป็นไรขอบใจนะที่เป็นห่วงเทียคาการิขอบคุณเทียหญิงสาวสวมหน้ากากที่วิ่งอยู่ข้างๆเธอคาการินั้นแต่เดิมเป็นจอมมารและหลังจากพ่ายแพ้ให้กับจอมมารเรออนในการสูญเสียเธอนั้นก็ยังคงอยู่ในสภาวะร่างจิตอยู่หลายทศวรรษในครานั้นคาการิไม่ใช่สิ่งมีชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณอีกต่อไปเขาได้พยายามอย่างเต็มที่ในการที่จะคงไว้ซึ่งตัวตนของตนเองเผื่อเพื่อนๆฟังแล้วงงนะครับคือคาการิเนี่ยเมื่อก่อนเป็นจอมมารคาการีมครับแต่ตอนที่เป็นจอมมารคาการีมเนี่ยเขาไม่ใช่ผู้หญิงนะครับเขาเป็นผู้ชายฮะเมื่อข้ามผ่านช่วงเวลาไปในที่สุดพรของยูกิก็ทำให้ได้รับร่างเนื้อในที่สุดจากนั้นการได้รับร่างกายนั้นก็เป็นไปอย่างราบรื่นและสามารถกลับมามีพลังที่แข็งแกร่งได้ดังนั้นในตอนนี้เธอจึงมีความสามารถในการต่อสู้ที่เทียบเคียงได้กับอสูรระดับสูงและในกลุ่มผู้ที่แข็งแกร่งกลุ่มนี้พวกเขาก็ไม่ได้ถูกทอดทิ้งไว้ข้างหลังเช่นกันอืมมันก็น่าจะดีนะถ้าเวลาแบบนี้มีราพลัสอยู่ใกล้ๆใช่แล้วถ้าราพลัสอยู่ที่นั่นด้วยเขาก็คงสามารถเอาชนะดัมราด้าได้โฮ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 บอสก็แข็งแกร่งเช่นกันรับรองว่าเขาต้องเอาชนะได้และกลับมาหาพวกเราอย่างแน่นอนใช่แล้วแหละอืมก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละแม้ว่าคาการิจะตอบกลับด้วยรอยยิ้มเพื่อยืนยันแต่ภายในนั้นเธอก็รู้สึกวิตกกังวลมากเสียงระฆังที่เปรียบดังเหมือนเสียงเตือนที่ดังอยู่ภายในใจของเธอนั้นดังมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วและความกังวลใจของคาการินั้นก็ยังคงค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่ดีมันไม่ดีจริงๆสัญชาตญาณนี้เป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตเธอไม่รู้กี่ครั้งแล้วดังนั้นแม้ว่าคาการิจะไม่รู้อะไรเลยแต่เธอก็เริ่มคิดว่าจะต้องหาทางออกกับสถานการณ์นี้ยังไงจากนั้นก็หันไปมองที่เพื่อนที่ไว้ใจได้มากที่สุดนั่นก็คือเทียและฟุตแมนเรียกราพัสเถอะฮะบอกเขาให้กลับมาเดี๋ยวนี้เทียและฟุตแมนนั้นสามารถสนทนาผ่านเวทสื่อสารได้ไม่ว่าตัวตลกสายกลางนั้นจะห่างไกลกันแค่ไหนพวกเขาก็สามารถเชื่อมต่อกันได้อย่างใกล้ชิดลาพลัสถูกส่งตัวไปในฐานะผู้ส่งสาร โอเคเอาเลยนะระฆังเตือนที่มีแต่คาการิเท่านั้นที่ได้ยินก็ดังขึ้นนั่นหมายความว่าไม่มีเวลาเหลือแล้วหลังจากการตัดสินใจคาการิก็ไม่ได้สนใจเทียและออกคำสั่งที่สองต่อไปพวกเราจะแยกกันตั้งแต่ตรงนี้ให้ตัดสินใจตามวิจารณญาณของแต่ละคนแต่ให้คิดถึงการมีชีวิตรอดเป็นลำดับแรกด้วยจุดมุ่งหมายที่จะรวมตัวกันกับกองทัพผสมอีกครั้งคำพูดสุดท้ายนี้เธอยังไม่ทันได้พูดออกไปและเธอก็ได้รู้ว่ามันได้สายเกินไปซะแล้วมันน่าทึ่งมากข้าคิดว่าข้าได้ลบร่องรอยของจิตของข้าไปทั้งหมดแล้วซะอีกแต่ต้องขอบคุณที่สังเกตเห็นนะชายในเครื่องแบบทหารกล่าวในขณะที่เขาโผล่ออกมาจากความมืดคนคนนั้นก็คือร้อยโทคอนโดนั่นเองไม่ใช่เพียงแค่คอนโดเท่านั้นยังมีผู้คนที่กระโดดออกมาจากหลังคาอาคารจากฝั่งตรงข้ามโดยไม่พูดอะไร จำนวนนั้นมีประมาณห้าสิบคนทว่าคนทั้งหมดนั้นสามารถสัมผัสได้ถึงพลังที่แข็งแกร่งจากลมหายใจใช่แล้วองครักษ์ภายใต้สังกัดของพระจักรพรรดิใช่แล้วแหละพวกเจ้าไม่จำเป็นที่จะต้องขัดขืนหรอกจงยอมแพ้ซะด้วยวิธีนี้พวกเจ้าก็จะได้รับความตายอันมีเกียรติที่องค์จักรพรรดิได้มอบให้แก่พวกเจ้าใช่แล้วแหละพวกเจ้าจงยอมรับมันซะร้อยโทคอนโดท่านคือหัวหน้าของเรา Imperial Guardian งั้นเหรอแม้จะถูกรู้ตัวตนแล้วแต่คอนโดนั้นก็ยังไร้ซึ่งความรู้สึกไม่ว่าจะทางด้านลบและด้านบวกแต่เพียงแค่นั้นก็พอแล้วสำหรับคาการิคาการิและคนที่เหลือได้รวมตัวกันในขณะที่ถูกรายล้อมไปด้วยเหล่าอัศวินณจุดนี้การต่อสู้เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อีกต่อไปแล้วอัศวินภายใต้สังกัดพระจักรพรรดินั้นมียุทโธปกรณ์ครบมือแม้กระทั่งอาวุธระดับเรเจนแม้ว่าจะมีความแข็งแกร่งเท่ากันแต่ช่องว่างระหว่างพลังของยุทโธปกรณ์นั้นก็ยังมากเกินไปแม้ว่าจะเสียเปรียบอย่างท่วมท้นแต่ไม่มีพวกพ้องของยูกิคนไหนที่จะยอมแพ้ในเวลาแบบนี้ ฮ่าฮ่าไม่เอาน่านี่ก็เป็นวิธีการที่จะประหยัดเวลาได้ดีเลยไม่ใช่เหรอไงใช่แล้วมาดูกันเลยว่าจะสามารถจัดการกับไอ้พวกอัศวินนี้ยังไงโทนีออสผู้ซึ่งดูเหมือนคนกำลังจะตายเมื่อครู่ได้พูดขึ้นและอาเรียก็เดินตามเข้ามาเหล่าผู้ที่มีความแข็งแกร่งเป็นพิเศษนั้นควรจะดูเป็นอย่างพวกเขาและเธอและผู้คนเหล่านี้ก็ไม่ใช่คนที่จะยอมแพ้อะไรง่ายๆและในหมู่พวกเขาคาการิก็กำลังวิเคราะห์สถานการณ์อย่างสิ้นหวังโอกาสที่จะรอดชีวิตพร้อมกันทั้งหมดนั้นแทบจะเป็นศูนย์และเป้าหมายในหนทางแห่งชัยชนะในเชิงยุทธวิธีนั้นก็คือจะต้องรวบรวมกำลังพลที่มากขึ้นโดยการมารวมตัวกันของกองทัพผสมและเพื่อการนี้ก็คงจำเป็นที่จะต้องซื้อเวลาก่อนที่ยูกิจะสามารถเอาชนะดัมราด้าได้และก่อนที่ราพลัสจะรีบกลับมาช่วยจะต้องซื้อเวลาอันมีค่านี้คาการิตระหนักดีว่านี่คือสิ่งที่เธอต้องทำอืมจะเกิดอะไรขึ้นนะเอาละคงต้องมีใครสักคนทำสิ่งนี้ในขณะที่คิดไปพร้อมกันนั้นคาการิก็ก้าวไปทางคอนโด <laughs> เจ้าจะเป็นคู่ต่อสู้ของข้างั้นเหรอใช่แล้วล่ะขอพิสูจน์ความแข็งแกร่งของระดับหัวหน้าอัศวินหน่อยถึงจะพูดอย่างนั้นแต่คาการิก็รู้ดีว่าความแข็งแกร่งของเธอนั้นไม่มีจุดไหนที่สามารถเทียบได้กับคอนโดจุดประสงค์ที่แท้จริงของคาการิก็คือทำให้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อชัยชนะนั้นเป็นไปไม่ได้แต่อย่างดีที่สุดก็เพื่อซื้อเวลาคาการิตั้งสมาธิและตั้งท่าต่อสู้กับคอนโดในทางกลับกันคอนโดนั้นไม่แม้นที่จะมองไปที่คาการิแต่มองไปที่การต่อสู้รอบๆและถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ข้าน่ะไม่ชอบทำงานที่ไร้ประโยชน์และข้าจะไม่ให้เวลากับแผนกลยุทธ์การถ่วงเวลาของเจ้าเจ้าเข้าใจไหมว่าเจ้าไม่สามารถชนะสงครามนี้ได้เพียงเพราะแค่มีจิตใจแห่งการต่อสู้อืมก็อาจจะแต่ด้วยการสวดภาวนาก็อาจจะทำให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้นะ ไร้สาระคนที่เคยเป็นจอมมารอย่างเจ้ากลับพูดอะไรราวกับเพ้อฝัน เมื่อได้ยินดังนั้นคาการิก็เดาะลิ้นของเธอ ในบรรดามิตรสหายนั้นมีเพียงไม่กี่คนที่รู้ว่าตัวตนดั้งเดิมของเขานั่นคือจอมมารแต่คอนโดนั้นก็สามารถเปิดเผยเรื่องนี้ได้อย่างง่ายดายนั่นคือระดับข้อมูลข่าวสารที่เขามีสำหรับคอนโดนั้นเรื่องนี้ไม่ได้มีอะไรนอกไปจากเรื่องเล็กน้อยสำหรับเขาเจ้าช่างดูถูกกันจริงๆไม่ข้าไม่ได้คิดอย่างนั้นขอบอกบางอย่างกับเจ้าไว้ซะจุดประสงค์ของเธอที่จะรวมตัวกันกับกองทัพผสมนั้นมันไม่มีทางสำเร็จหรอกเมื่อกี้นี้จักรพรรดิลูโดราได้จัดกองอัศวินศักดิ์สิทธิ์เพื่อที่จะเดินทางไปที่นั่นแล้ว เจ้าพูดว่าอะไรนะนี่มันไม่ใช่ภาวะธรรมดาแล้วที่จักรพรรดิจะเดินทางออกมาด้วยตัวเองแต่สิ่งที่คาการิสนใจก็คือคำว่ากองอัศวินศักดิ์สิทธิ์แน่นอนว่ามีเพียงแต่ผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะได้รับคัดเลือกไม่ใช่แค่ว่าใครที่สาบานว่าจะจงรักภักดีต่อฝ่าบาทลูโดราเท่านั้นแต่คนที่ไม่สามารถมีโอกาสที่จะวิวัฒนาการได้ก็จะไม่ได้รับคัดเลือกและกลายเป็นคนที่ไม่มีประโยชน์แกหมายความว่ายังไงเธอยังไม่เข้าใจอีกเหรอที่เธอน่ะรอดมาได้จนถึงทุกวันนี้ก็เพียงแค่เพราะเธอยังมีโอกาสที่จะวิวัฒนาการทั้งหมดนั้นอยู่ในแผนการของฝ่าบาทไร้สาระแกกำลังจะพยายามจะบอกว่าแผนการของพวกเรานั้นถูกมองออกตั้งแต่แรกแล้วเหรอคาการิมีอารมณ์สับสนคอนโดพูดพร้อมกับกวาดสายตาไปทางคาการิอย่างเบื่อหน่ายช่างเป็นคำถามโง่ๆเจ้าคิดว่าจะตบตาข้าในเมืองหลวงได้อย่างนั้นเหรอภายในของคาการินั้นมีไฟแห่งความโกรธเคืองรุกโชนขึ้นอย่างจางๆไฟนั้นเป็นไฟแห่งความอัปยศด้วย unique skill ของเธอในฐานะ planner ผู้วางแผนคาการินั้นได้จัดวางแผนทุกอย่างและพยายามดำเนินการให้สำเร็จแม้ว่าแผนนั้นจะล้มเหลวอย่างต่อเนื่องเพราะริมารุแต่ตัวของคาการิก็ภูมิใจที่ได้เป็นคู่หูของยูกิและอยู่กับเขาในฐานะนักยุทธศาสตร์ของยูกิในทางกลับกันคอนโดนั้นได้เย้ยหยันกับสิ่งที่คาการิได้ทำไปนี้มนุษย์จะสามารถทำอย่างนี้ได้ยังไงเธอหมายถึงยูกิคางูระซากะใช่ไหมความเดือดดาลที่รุนแรงได้เข้าครอบงำจิตใจของคาการิและดวงตาของเธอนั้นก็เต็มไปด้วยความว่างเปล่าแต่เธอก็ยังสามารถมองเห็นได้ว่านั่นคืออุบายที่คอนโดใช้ถ้าเธอปล่อยให้ความรู้สึกโกรธนั้นวิ่งพล่านไปทั่วเธอก็จะแพ้ในการต่อสู้ที่เธอนั้นมีโอกาสเอาชนะได้หลักฐานก็คือฟุตแมนที่เขาไม่รู้ตัวว่าตัวเขาเองนั้นได้ถูกความโกรธของคาการิกระตุ้นทำให้เขาสูญเสียสติและเข้าโจมตีคอนโดด้วยทุกอย่างที่เขามีในบรรดากลุ่มของตัวตลกนั้นฟุตแมนเป็นผู้ซึ่งภาคภูมิใจในตัวเองที่มีพลังโจมตีสูงสุดเขาได้ปล่อยระเบิดเวทมนต์ขนาดใหญ่ออกมาโดยไม่สนใจว่าถนนจะถูกทำลายโดยสิ้นเชิงคอนโดนั้นหลบหลีกอย่างง่ายดายและทำให้สัญญาณเตือนภัยที่ข้างถนนนั้นดังขึ้น และสิ่งนี้ก็ทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าจะทำให้เกิดความโกลาหลครั้งใหญ่ แบบนี้ไม่ใช่เพียงแค่ทหารภายใต้สังกัดขององค์พระจักรพรรดิเท่านั้น แม้แต่ทหารรักษาการทั่วไปหรือฝูงชนก็คงจะพุ่งเข้ามายังที่เกิดเหตุนี้ เมื่อเป็นในกรณีนี้คาการิและคนอื่นๆก็คงไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับมัน ตราบใดที่มีคนเข้ามาขวางทางก็ถือว่าเป็นศัตรูโดยที่ไม่ต้องแยกแยะ พวกของคอนโดก็คงตระหนักดีถึงสิ่งเหล่านี้ด้วย แต่ทำไมคอนโดจึงยอมให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น นั่นคือคำถามของคาการิ คาการิตั้งสติและใจเย็น หรือว่าชายคนนี้แค่พยายามทำให้ฉันโกรธ เนื่องจากคาการิเห็นในสิ่งที่คอนโดพยายามจะทำ เธอจึงต้องพยายามคิดในมุมของคอนโด เมื่อคิดอย่างนั้นคาการิก็ระงับความโกรธของเธอ เมื่อถึงจุดนี้คลื่นแห่งความไม่สบายใจก็ปรากฏขึ้น ราวกับว่าเธอพลาดอะไรไปบางอย่าง เดี๋ยวก่อน ดัมราด้าถูกใครบางคนบงการ และถ้านั่นคือคอนโดล่ะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเล่มที่สิบสี่ บทที่สาม พาร์ทที่สาม การหนีตาย ไม่นะครับคอนโดจัดการกับมีชาไปคนหนึ่งแล้ว คราวนี้จะมาจัดการกับคาการิซึ่งเป็นสาวสวยอีกคนหนึ่ง ผมทำใจไม่ได้จริงๆครับ มันจะเหี้ยมเกินไปแล้ว แล้วเหตุการณ์ต่อไปจะเป็นอย่างไร คาการินั้นจะสามารถกลับไปรวมตัวกับพวกเพื่อนๆได้หรือเปล่า ถ้าอยากทราบก็ต้องมารอดูกันในตอนต่อไปละครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับฟัง ในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ก็อยากให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพให้แข็งแรง แล้วก็อย่าไปเครียดนะครับ เพราะว่ายิ่งเครียดมันก็ยิ่งทำให้เรื่องต่างๆแย่ลงนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจากกันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ